สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 ค่ะ วันนี้ตรงกับวันวิสาขบูชาค่ะ พุทธศาสนิกชนที่จะออกเดินทางไปทำบุญค่ะ มาตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนแล้วค่ะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันนี้ค่ะ สำหรับภาคใต้ค่ะ ได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่ 10 นาทีค่ะ ตรวจพบเมฆหนาแน่นค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูเรดาร์หัวหินเวลาที่ 10:15 ค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะ มาดูเรดาร์สุราษฎร์ธานีเวลาที่ 10:15 ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัดระนองค่ะ บริเวณจังหวัดพังงา บริเวณจังหวัดกระบี่และบริเวณจังหวัดตรังค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่ 10:15 ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดกระบี่ค่ะ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูลค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วน ฝนบริเวณชายฝั่งจังหวัด นครศรีธรรมราชและจังหวัดสงขลาค่ะ การเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวออกจากฝั่งค่ะ มาดูอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 36.2 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 23.9 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันค่ะ มาดูฝนสถานี 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเมื่อวานนี้จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนเป็นแห้งๆและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ 38.0 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดู พยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา และนราธิวาสค่ะ มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี และยะลาค่ะ มีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อ่างฟังคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ วันที่ 15 ถึง 17 ค่ะ มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะ วันที่ 18 ถึง 21 ค่ะ มีฝนลดลงค่ะเหลือร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ วันที่ 15 ถึง 17 ค่ะ มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ 18 ถึง 21 ค่ะ มีฝนลดลงเช่นเดียวกันค่ะเหลือร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน